เปลี่ยนให้เรานะ
ยังอ่ะ
มันสกปรกวะนี่นกโคตรนี่เจ้านี่ออกแนวสนอก
ไหน แมงนิกกี้
โอ้ฉี่นกเนี่ย
โอ้ นกไงมาฉี่ใส่เขาบนังพุ่น
ใส่นั่งใส่
นี่ไหม
เออคุณได้คุณนะ
โอ้ อืม โอ้
โรงอาหารก็มีได้อยู่ใน
กินข้าวหนาเซเว่นอีกแล้วครับมื้อนี้
เห็นเมื่อไปป่วยอีกแล้ว
โอ้ มีแนวหนังมาทั้งกัน
ฮะ บอก
โอ้ยตั้งเสียดีมานั่งกันเลยแล้ว
เราจะไปอุดหนุนอะไรด้วย
ไป
จักชุดอยู่
ไก่ทอดซื้อเหล้า
เออ
ซื้อเหล้าเนี่ยอุดหนุนเราไก่ทอด
คือเราอยู่
น่าเดี๋ยวตน
อันนี้
เราตอบตรงๆไหม
พี่บอสระวัง
อืม
ระวังได้ก่อน เอา ไข่สมุนไพร
เขาก็กินร้อนๆนั่นสิแล้วเนาะ
เราก็สิว่าคุณก็เพราะว่าไก่เนาะเนาะ
ผมก็กินบ่เป็นนี่คันฮ้อน
ใช่อุดหนุนพี่เฉยว่าสิ
โอ้
เราบอกตรงๆไหม ถามเราว่าร้อนไหมพี่ร้อนไหมมันก็ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกไม่ร้อนหรอกนะ แต่จะเป็นพ่ออยากขายโอ้ยร้อนๆเลยนี่
พี่น้องรถจอดหลายเว้ย โอนนิกกี้ โอ้มีหอดถอดแม่ง หน้าเซเว่น ลงจากM6 สระบุรี
เราบ่ฮ้อนโอ้ยฮ้อนของเราอยู่
ฮ้อนบ่
ฮ้อนอุ่นเลยเหรอ
เออได้อยู่
เออ อุ่นเลยเหรอวะ
ไก่ ไก่ทอด เอากินไหมครับเจ้าอันนี้
โอ้นี่เลย
บ่กินบ่
กินอันนี้อันนี้ก็พอแล้ว
กินนัว
นี่แหละกินน้ำบอลแล้วกินบ่เบิดดอก
นี่สิกินน้ำปลา เอาแถวน้ำปลามาอยู่นี่
อืม
เขาก็น้ำปลา เอา กระดาษเปียกเอา
อันนี้ก็ปลาเส้น เซเว่น กินปลาจ่อมมาแตะบ้านเรา
ทั้งปลาจอมทั้งไอ้
เออมันจะแซ่บไหม
กุ้ งจอม
ข้อยเลยกินข้าวหลายเจ้ามื้อนี้ มันเป็นตาแซ่บไหมข้อยเลยเป็นข้อยเลยคิดอยากบ่ได้กินโดน อิหยังวะ ผักอิหยัง อู้
เสี่ยนนท์เพิ่นก็ลงเพิ่นว่าไม่มัดเด็ด
อืม อืม
มัดเด็ดเพิ่นไปทายได้เพิ่นเปิดวงแรงมัดเด็ดสิลงดึกๆกันนะ
เนี่ย
เออ
เออควรอ่ะ
เพิ่นได้ที่เพิ่น
อืม เออ <laughs>
แฮชแท็กเต็มเลย
ผู้จัดการใส่ไม่ยั้งคุณเหรอ เออมี คนหัวเรอมัน
อืมถือใจเพิ่นแน่ <laughs> นี่แล้วก็เดินหัวเราะ
โอ้กินง่ายแท้นิกกี้
อืม เฉาก๊วย
ตอนนี้อยู่หน้าปั๊มปตท.อยู่ในปั๊มปตท.ลงM6มากก็อยู่ซ้ายมือเลยครับพี่น้องครับ โอ้มันร้อนเลย ข้อยเป็นกินบ่เป็นไหมคันร้อนไหม ต้องเย็นๆ โอ้ยทอดไก่
อ๋อเราบ่ร้อนของเราก็ร้อนคือกันอุ่นๆ
อุ่นไฟเลย
เป็นหลอดนะ
เขาต้องเสียบไฟนี่เด้อ
อืม
ไฟแดงๆ
เราก็สิหมายความว่า อั่น ออกมาจากเตานั่นล่ะ แต่ว่า อั่น มันเป็นหลอดไฟอุ่น
อืม ถ้าร้อนก็เอาไปย่างเองแล้วพี่ ดูเปิดไฟ
โอ้เพลงแดนซ์น้อบัดนี้
เออ
แล่นมาไกลไกล
เซเว่น ปั๊มนี้มี2เซเว่นเลยเนาะ
น่าอีก โอ้ มื้ออื่นเราก็สิได้เบิ่งซีรีส์ตั่วนี่ ถ่ายกันแบบเข้มข้นแหม 3 มื้อ
หาเรื่องรวด
<laughs> มาราธอน
เอามหามงคลฟิล์มคือว่าสิซื้อ
เอาสิซื้ออยู่ เดี๋ยวเฮ็ดเรื่องกู้ผ่าน สิต้องซื้อแหล้วต้องเอาแบบจักมาสเตอร์จักอันน่ะ คือเป็นงานที่แบบมักเจ้าของมักไหม มักนะ
ถามว่ามึงสองประมาณ
บ่ กะเบิ่ง <laughs> หาเรื่องแรกนี่ล่ะ เออ เบิ่งหาเรื่องก่อน สิเซ้งเลยนะ เซ้
อ่า
งมาสเตอร์ไปเลยนะ
อืมขาไก่
สิไปลงช่อง บ่สิเฮ็ดช่องใหม่เลย ช่องมหามงคลน่ะ <laughs> อย่างเดียวเลย สิจ้างบอสโจเลยนะแบบเป็นโปรดิวเลยนะ
เออบริษัทหยังกว่าบริษัทหยังกว่า
มหามงคลสตูดิโอแอนด์คอนเทนต์ ขายพระ
มหา มหามงคลเนี่ย
ซื้อตั๋ว EP ละเท่าใดก็ว่าไปตั่ว
มหามงกันได้ยินว่ามหามงคลนี่ที่แรกก็น้ำ
บริษัทขายพระ
บ่วัตถุมงคลกับเหรียญจตุคาม
<laughs>
อิหยังก็ต่อกันอิหยังก็
หือ
สตูดิโอแอนด์คอนเทนต์
นั่น
แม่นพระจัดรายการแท้
อืม
อืม
บริษัท นิมนต์พระมาจัดรายการ
แต่กี้มีแต่พระจัดรายการนี่แต่กี้
อ้าว แม่นแหล้ว
อืม
เว้าตั้งแต่พระดังดังน่ะไปเป็นพิธีกร
อืม
แต่กี้เห็นบ่ เป็นพิธีกรดังแล้วสึก <laughs>
โอ้ปตทไฮเวย์
อืม
ชื่อมัน
ทางลงไฮเวย์เด้ นี่
อืม
ปตท.ปากช่องไฮเวย์
ปากช่องไฮเวย์
จุดที่สอง จุดที่หนึ่งอยู่ไส
ข้างหน้านี่
บ่
มันสองเซเว่นหยังว่าหน้าทางเขา อยู่ข้างใน
กะว่าดักเอาคือปลาเข้าไซว่าซั่นซะลง
อืม
ไฮเวย์มานี่กึบเลยเข้าปั๊บโลดนี่
อิหยังก็สร้างกันคือหน้าห้องน้ำนี่คือหมอ
ว่าคนต้องเข้าห้องน้ำเนาะ
เฮ้ยเอายา
สวัสดีครับ
โจม
ครับผม
พี่โจไหมครับ
ใช่ไหมเอามองอยู่ว่าใช่หรือเปล่าพอดีเป็นคนลาว
โอ้ พอดีผมมาจากหนองคายแฟนผมก็คนลาวแล้วเขาชอบ
อืม
ติดตามอยู่
อืม
อุ๋งอิงมากแล้วก็
แล้วก็
อืม
เป็นอยู่ในเพจผมเจอพี่
อ่ะเดินมา
อ๋อ
แล้วผมก็เดินเดินผมว่าแล้วผมมาจากหนองคายกำลังเข้ากรุงเทพผมบอกก็ใช่
มองอยู่ใช่
กำลัง
อะไรอย่างเงี้ย
มองอยู่ใช่ใช่
ไปกรุงเทพบ่
ครับพอดี
มองอยู่ดิ
โอ้ กินข้าวครับ
แล้วที่แล้วที่พี่ขออนุญาต
ว้าวขอบคุณคร
โอ้ขอบคุณครับพี่โอั
บโอ
แล้วที่
้
้
โอ้โชคดีจังเลยเดินทางวันนี้
ครับอืม
แล้วที่ ลาวชอบมากเลยชอบอุ๋งอิงมาก
ครับ
ใช่
แล้วคือ
อืม
มาที่หนองคายหลวงพ่อพระไสยรอบที่แล้ว
อ่า
อืม
อืม
วัดมีชัยท่าก็มากัน
อ๋อ
ใช่ใช่
อืม
ผมบอกถ้าหลวงอิงมาแล้วมีทีมงานไม่มาให้บอกเขาจะข้ามมาดูกันแล้วก็มานอนอยู่บ้านผม
อืมดีครับดีดี
เพื่อนๆทั้งนั้นแหละที่ชอบชอบ
ครับ
ขออนุญาตถ่ายรูปด้วยได้ไหม
นี่
ได้ครับ
ได้ครับ
ได้ครับผม
อ๋อโอเค
เอาจีค่าด่วนแล้วนะ
ที่
โอ้ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับเนี่ย
ฝั่งนี้แต่ผมถ่ายให้ครับ จะได้ถ่ายทั้งคู่
โอ้
มาจากทางเดียวกันแหละผมก็จะไปกรุงเทพ
อ๋อบอกจ้ะ
อ๋อผมอยู่ตัวเมืองหนองคายผมทำผ้าไหม
เหมือนกัน
อยู่ที่หนองคายนะครับตัวเมือง
อืม
ถ่ายรูปไว้หน่อยจะไปอวดเพื่อน
เอา เอา
ระดับตื่นๆก็เลยเออรู้สึกหิว
พี่เข้าด้วยเนี่ยเดี๋ยวผม
จะเอาไปอวดเพื่อน
ข้าว
อ๋อ
ว่าฉันได้เจอแล้ว
เอาไอโฟนบ้างนะเอาไอโฟนบ้างไหม
เอ้ยอยู่ในรถอ่ะ
อ่ะงั้นเอานี้พี่ก็ได้ แต่ไอเนี้ยพี่ยังไม่สวยเอาไอโฟนบ้างนะ
ไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ไม่ได้
ต้องใช้แอปใช่ไหม
บ่นอยู่พอดีเลย
ลงM6มาก็เลยแวะเซเว่น
เหมือนกันแล้วถึงว่าลงมาเนี่ย
พอดี
เอ้ยดีใจดีใจผมว่าจำแม่นแฟนบอก ใช่ผมเนี่ยผมเลยแบบผมแบบยังเป็น FC อยู่เลย
เดี๋ยวไปล้างมือ
นี่เอาไปให้ที่ลาวนี่ดีใจเลยอะ พวกแม่บ้านที่เย็บผ้าไหมฝั่งเราชอบมาก
ครับ
ชอบสาวน้อยเพชรบ้านแพงมากคนลาวเนี่ยชอบเลยนะเข้าเส้นเลยนะ
อุ๋งอิงไปแล้ว
ครับ
ครับ
อุ๋งอิงเดินทาง
พอดีจะไปรายการหมอลำไอดอลวันที่15
มาก่อน
นั่นแหละมา
อ่ะ
เดี๋ยวจะเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ต้อง
อืม
อืม
อันนี้คือชา
ขอแอปหน่อย
ฮะ
ขอไปอวดเพื่อนหน่อย
สดแน่สดแน่
ได้เลยครับ
รบกวนไหมคะน้ำเปล่าอยู่
ไม่เลยครับอิ่มแล้ว
โอเคค่ะ ขออนุญาตนะคะ
มันมืดเลยมันต้อง
แล้วจะได้
กล้องจะอยู่ตรงนั้น
เออว่า
อ่ะกล้องอยู่ตรงนี้
อ๋อกล้องต้องอยู่
โอ้ขอบคุณ
เออได้
นี่
พี่น้องทางหนองคายครับมื้อนี้มา พ้อกันอยู่ สระบุรีพอดี
สอง หนึ่ง
อืม
สอง แล้วจะเดี๋ยว
ขอบคุณมากนะคะ
ครับเดินทางปลอดภัยเด้อ
จ้าเช่นกันเด้อ
จะได้ถ่าย
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะตามไปดูหนัง
กับเพื่อน
บอสครับ
ผมรู้ว่าพี่กำลังจะทำหนังแล้วผมรู้หมดแล้วว่าพี่
ว้าว
อ่าค่ะ
มีใครแสดงบ้างครับ
สุดยอดสุดยอด
ถ่ายสามคนเลยครับผม
โอเค
ไอ้นี่เข้าคลินิก
ได้
ไอ้นี่มันนั่งสวยแล้วเนี่ย เออ
เอา ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ครับสำหรับคลิปเนี่ย เก็บโต๊ะกันบัดนี้
เข้าเฟรมดีมากเลย
น่ารักมากเลยขอบคุณมากนะคะเดินทาง
ขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ปลอดภัยนะคะ
เดินทางปลอดภัยครับ
เฮ้ยดีใจดีใจดีใจ
ครับครับครับ
โชคดีแล้ว
เช่นกันครับผม
ก็ถึงบอกผมว่าเดี๋ยว